การ
เมาแม่
เอาคุณแม่มาเผาอีกแล้วก็คือเนี่ยแล้วรู้ไหมอะไรก็คือเพื่อนคุณแม่จะเป็นคนคอยแคปคอยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่งมาให้คุณแม่ดูว่าอะเอาอีกแล้ว
อัปเดต
โดนลูกแบบ <laughs> เผาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า
เออ
อ่ะลูกจะถามอะไรเอาว่ามา
อ่ะจริงๆคุณแม่เข้าสู่วงการซีรีส์เกาหลียังไงบ้าง
เข้าสู่วงการ เข้ามานานมากเข้ามาตั้งแต่รุ่นแรกๆของแบบที่คนไทยเขาเริ่มดูกัน
แจจังกึมเลยนะ
โอ้ยแดจังกึมนี่คืออุ้ยเสียงดังมาก แดจังกึมนี่คือเบเบเบมากเลยอ่ะคือ
อ่า
ดูเรียกว่าเป็นคนรุ่นแรกๆเลยอ่ะที่ดูเลยอ่ะ
ฟูเฮาส์อย่างนี้เหรอ
วินเทอร์เหรอวินเทอร์
ฟูเฮาส์อย่างนี้เหรอ
ดูหมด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 
อ่า
ดูหมดแล้วก็คือจะใช้วิธีทั้ง ที่อันไหนที่เขาออกอากาศอ่ะไม่ต้องไปถามนะเพราะเขาดูมาก่อนหมดแล้ว
อ๋อ
เขาก็จะคือมีการไปซื้อในหมู่เพื่อนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเราไปซื้อแผ่นไปซื้ออะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อสมัยก่อนที่ยังไม่มีแพลตฟอร์ม
ใช่แล้วก็เคยโทรศัพท์ไปหาแล้วก็ไม่รับโทรศัพท์เลยแล้วก็โทรเข้าบ้านก็ไม่รับโทรศัพท์เลยเราตกใจมากว่าคุณแม่เป็นอะไร
เราตกใจนึกว่าแม่เป็นอะไร
อ่า
แต่เราทำงานอยู่อะคะเราก็คือเอาถ่ายละครจะออกไปไม่ได้เลย โทรหาพี่สาวโทรหาใครคือทุกคนเขาก็ทำงานคุณแม่ไปไหนจนท้ายที่สุดอะ คุณแม่โทรกลับมาเพราะว่ามันขึ้นเป็น
แล้วบอกว่า
missed call แม่อยู่ไหนแม่หายไปไหน แม่ขับรถไปดูหนัง ที่โรงหนัง
เออ
คือเขาขับรถได้เขาขับรถเองนะคะเขาก็ขับรถไปดูหนังที่โรงหนัง แล้วบอกว่าแม่ดูหนังอะไรลูกโทรหานี่คือ5 ชั่วโมงแล้วแม่คือไม่ได้โทรกลับ ก็คือไปดูหนังเกาหลีเรื่องเนี้ยที่เข้าโรงแล้วเสร็จแล้วพอออกมามันมีอีกเรื่องหนึ่งเป็นหนังฝรั่ง
ดูต่อเลย
ช่วงเวลามันได้ก็เลยดูเลย
เออเลิศ
แล้วแม่ไปกับใครไปคนเดียว
เออ
เออ
แล้วก็ถามว่าแล้วเพื่อนล่ะโอ๊ยไม่อยากรอคือนัดกันยากก็ทำไมอ่ะ ก็ไปดูเลยทำไมดูหนังไม่ได้ต้องพูดกับใคร
introvert วัยรุ่นมาก
เออ
introvert มากวัยรุ่นมากแล้วก็ถามก็บอกว่าแม่คือแม่ไม่กลัวอะไรทำไมต้องกลัวมันยากตรงไหนมันยากตรงไหนการไปดูหนังก็คือขับรถ
วัยรุ่นมาก เออ
อืม
ขึ้นไปแล้วก็จอดแล้วก็เข้าไปในโรงหนังตอนดูไม่ได้ต้องพูดกับใคร
เออจริงๆรู้สึกไงคะเราสัตว์เป็นห่วงแต่แบบว่าอ้าวพอ happy
ช็อต feel
เขาก็เป็นอย่างนี้ค่ะคือคุณแม่เขาจะเป็นอย่างนี้คือบางทีวันแม่เนาะเราก็จะแบบอุ้ยสั่งอาหารที่แบบว่าประดิษฐ์ประดอยมามีพวงมาลัยขับรถไปถึงบ้าน
เออ ซึ้งแน่นอน
อ้าวรถเขาไม่อยู่เริ่มละ เซอร์ไพรส์คุณแม่คุณแม่เซอร์ไพรส์กลับก็คือขับรถออกไปข้างนอก
อ่า
ก็เธอบอกก็ลูกไม่ได้นัดแม่ไม่ได้บอกว่าจะมา
อ๋อต้องนัดล่วงหน้า
เออ
เราต้องนัด
ทั้งที่เป็นวันแม่แม่คุณ standby
ไม่มีคือคุณแม่ไม่ได้ยึดติดว่าเอ้ยวันแม่จะต้องอะไรล่ะไม่มี
อ่า อย่างช่วงที่ผ่านมาเขาดูซีรีส์หนักขนาดแบบเพราะคนดูซีรีส์ก็คือไม่กินไม่นอนก็คือ 20 ตอน
ก็ประมาณนั้นก็ประมาณนั้นโอ้ย
ยังไงบ้าง
คืออย่างที่บอกว่าคุณแม่เป็นรุ่นแรกๆที่ติดซีรีส์เกาหลีนะคะก็คือช่วงนั้นนะคุณแม่น่าจะยัง 10 กว่าปีที่แล้วน่าจะยัง70 กว่าๆเท่านั้นอายุนะคะ
อืมอืม
ก็ตี 3อ่ะก็คือยังจะดูอยู่นะเออ
เออ
แล้วตื่นเช้ามาปุ๊บสมมุติว่ารับประทานอาหารเสร็จรับประทานอาหารเช้าเสร็จปุ๊บอะไรก็คือยาวต่อเนื่องไป
เปิดต่อเลย
เออ
อืม
ยุคนั้นเนี่ยมันซื้อแผ่นแล้วเขาก็จะมีเขาเรียกว่า
box set ที่มันเป็น
DVD player เครื่องเล่นน่ะที่เป็น portable ที่แบบว่าวางบนโต๊ะแล้วก็ดูเนี่ยอย่าถามนะว่าที่บ้านเนี่ยมีเครื่องที่มันเสียไปแล้วแบบนั้นนะกี่เครื่อง
เออ
คือพอเสียก็ซื้อใหม่แล้วมันมีหลายเครื่องมาก
หมายถึงเครื่องเสีย
เครื่องเสียก็ดูจนเครื่องเสียเพราะอะไรรู้ไหม
เออ
กด pause ไว้ เขาไม่กด stop นะเขากด pause แล้วเขาก็ลุกไปทำอะไรของเขาแล้วก็แบบ ทำไมถึงกด pause ก็เดี๋ยวกลับมาก็คือจะได้ดูต่อเลยต่อเนื่องถ้า
ต่อเนื่อง
stop มันก็ต้องไปเริ่ม chapter ใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เริ่มใหม่ อืม
แต่ณวันนี้มันมีหลายแพลตฟอร์มแม่เลือกดูยังไงบ้างหรือว่าเป็นสมาชิกทุกแพลตฟอร์ม
ทุกวันนี้ทุกวันนี้ก็คือที่จะซื้อแผ่นอะไรเนี่ยคือไม่ต้องแล้วนะคะทุกวันนี้เนี่ยหลานเขาก็คือหลานก็โตแล้วอายุ20อย่างเงี้ยค่ะก็ซื้อของขวัญวันเกิดให้เป็น แท็บเล็ต
โอ
ใหญ่
้
ก็คือจอใหญ่และ
อ่
เออ
คราวนี้แล้วก็คือพกไปได้ทุกที่
า อืม
แล้วก็ซื้อ จ่ายเงินน่ะที่แบบ
แพลตฟอร์ม
แพลตฟอร์มต่างๆให้
ตอนเออ
นะคะแล้วก็ ลักษณะการดูของคุณแม่ที่กด pause ไว้เนี่ยยังเป็นเหมือนเดิม
เออ
แต่พอเป็นแท็บเล็ตปุ๊บอะก็กด pause ไว้เสร็จแล้วเขาก็เอาจะเขาจะมีกระเป๋าผ้าของเขาที่จะแบบพกไปไหนก็ได้ของเขาอะนะคะ เราก็ทำไมเสียงมันยังดังอยู่
เอามือไปโดน
ก็คือมันจะไปสัมผัสอะไรสักอย่างแล้วปุ่ม pause เขาคงจะ
เออ
ไม่ pause แล้วก็เป็น
เพต่อ
play ต่อแล้วก็แบบว่า
เออ
แม่ทำไมเสียงมันยังดังอยู่ปิดปิดอะไรเงี้ยเขาก็จะรีบมาปิดคือที่รีบอะไม่ใช่ว่า โอ๊ยทำไมมัน play แล้วไม่ได้สนใจนะแต่ว่าเดี๋ยวมันจะหลุดไปจากที่เขาดู
อ๋อเดี๋ยวลืมว่าฉากไหนที่เดี๋ยวไม่ continue จริงๆนอกจากดูแล้วเขา crazy ขนาดไหนไอ fan meet ด้วยไหมหรือว่าชื่นชอบคนนี้หรือว่ามีอะไรขนาดไหม
สมัยก่อนนะอาจจะมี ยุคที่เป็นเกาหลีน่ะมีนะก็คือเขาจะบอกว่าลูกพาไปหน่อยอะไรอันนี้เรื่องจริงนะคะที่เวลาที่ดาราเกาหลีเข้ามามี
จัดแฟนมีต
fan meet อะไรเงี้ยเขาก็คือ บอกว่าเออลูกว่างไหมพาไปอะไรเงี้ยยุคแรกๆเลยนะคะแล้วก็แต่ว่าพอเราบอกว่าแม่เบียดคนไม่ไหวหรอกที่ว่าเบียดไม่ไหวนะไม่ใช่แม่นะ
ยอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่ไป
คือ
คือเราไม่ไหวเพราะว่า
เออ แต่แม่สู้ตาย
เราไม่ได้อินไงคือเราไม่รู้จักใครอะไม่รู้จัก
อืม
คือมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ไปเที่ยวรัสเซียกับคุณแม่แล้วก็เราต้องไปต่อเครื่องบินที่สนามบินประเทศอะไรสักประเทศหนึ่งอะค่ะแล้วคุณแม่ก็เร็วๆมานี่เร็วๆเร็วๆเร็วๆอะไรอะมาเร็วๆสิก็แบบถ่ายรูปให้หน่อยแล้วก็คุณแม่ก็ไปถ่ายกับผู้ชายคนหนึ่งที่อายุเยอะแล้ว ก็ผมขาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หน้าตาก็ดูเนี่ยแถบประมาณแถวเนี้ยญี่ปุ่นจีนเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็โอเคเร็วๆสิลูกถ่ายก็ถ่าย ถ่ายเสร็จแม่ก็ขอบคุณอะไรเขาแล้วก็บอกว่าแม่นี่ใคร เหน่งนี่ไม่รู้เรื่องเลย เสียงเขียวเลยนะเหน่งนี่ไม่รู้เรื่องเลยนี่คือดาราใหญ่มากของเกาหลีเป็นนักแสดงเจ้าบทบาทแล้วผู้จัดการก็ยืนอยู่ข้างๆเห็นไหมคือปกติอ่ะเขาจะไม่ได้ให้ถ่ายรูปง่ายๆแต่ว่าเนี่ยคุณแม่ก็คือไปเจรจาเขาคงเห็นว่า
เออ อ่า เจรจาเองด้วย
เจรจาเองเขาก็พูดภาษาอังกฤษได้เขาเจรจาก็คงเห็นว่าอายุเยอะแล้วเขาก็เลยยอมถ่ายรูปด้วยลูกก็คือแบบ
อืม
เก่งมากแล้วคือไวมากในการที่เห็นปุ๊บจำได้แล้วก็
เออ
ชี้เป้าวิ่งเลย
ปราดเข้าไปเลยชี้เป้าวิ่งเลย
อ่าแล้วอย่างตอนนี้พออายุมากขึ้นเบาลงไหมคะ
ไม่เบาค่ะแต่เปลี่ยนจากเกาหลีแล้วก็ต้องขอโทษทางเกาหลีด้วยมากๆนะคะก็คือก็เปลี่ยนไปเพราะว่าได้มีการเปิดโลกด้วยแพลตฟอร์มอื่นๆมากมาย
จีนข้ามกำแพงเมืองจีนบ้าง
โอ้โหไปจีนแล้วจ้า
อ่ะก็คือข้ามกำแพงเมืองจีนแล้ว
เออ
ข้ามกำแพงเมืองจีนแล้วก็ชื่นชมเลยบอกว่านู้นนี้นั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าเขาทำดีมากเราก็ถามว่าแม่ดูเรื่องอะไร คำตอบก็คือประมาณว่าอะไรเกี่ยวกับรักวัยเรียนอะไรอะพี่จำชื่อไม่ได้
แล้ววันนี้ ถ้าวังหลวงยังพอเข้าใจได้นะ
จริงๆไม่คุณแม่ไม่ดู
ดูแบบใสๆเลย
กำลังภายในคือแบบว่าย้อนยุคอะไรไม่คือจะเป็นอันเนี้ยรักวัยเรียนอะไรสักอย่างบอกแม่
แต่ต้องเงินเดียว
ดูวัยเรียนอะไรอย่างนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออ
เขาดูแล้วเขาก็แอบมีแบบเขินนิดหน่อยก็เรื่องรักวัยเรียนอะไรแล้วคุณแม่ก็จะชื่นชมบอกว่าจีนเดี๋ยวนี้เขาเก่งมากนะเพราะว่าอย่างสมมุติพระเอกคนเนี้ย
อ่า
อายุปัจจุบันเท่านี้เขาจะหาเด็กที่หน้าเหมือนมากมาเล่นตอนเป็นเด็กคือหน้าเหมือนมากแล้วก็แสดงเก่ง acting ดีอะไรก็บอกว่าแม่คะคือบุคลากรในประเทศเขามีเป็นพันล้านคนนะประชาชนนะเขาจะเลือกหน้าเหมือนแค่ไหนก็ได้อะไรเงี้ย
เขามีตัวเลือก
แต่ซีรีส์จีนหลายตอนมากเลยนะคะ
โอ้โห
80ตอนนะ
ก็คือ ทุกวันนี้นะคะก็คือ นี่เลิกถ่ายละครกลับมาเที่ยงคืนก็ยังได้ยินเสียงในห้องอยู่
อ่า
แล้วก็คือเอ๊ะเราอาบน้ำสระผมเสร็จแล้วนอนแล้วก็เอ๊ะเนี่ยยังไงนะแล้วก็ถ้าวันไหนอยู่บ้านเนี่ย เช้าเนี่ยคุณแม่ลงมาแล้วคุณบอกว่าเนี่ยลูกอะกลับดึกทำไมแม่เป็นห่วงดูสิไมเกรนขึ้นในใจคิดว่าไม่น่าจะใช่ลูกหรอกเพราะว่าลูกก็ทำอาชีพนี้มา20ปีแล้วนะ
เออ
คิดว่าน่าจะเป็นเพราะซีรีส์แต่ว่าคุณแม่ก็แบบ
ซีรีส์
ลูกอะกลับดึกแม่เป็นห่วง
เออ
เรียกเรียกเออ
ไมเกรนขึ้น
เรียกว่าเออ
ในใจก็คือนึกว่าก็ถ้าแม่ก็คือเพลาๆซีรีส์แล้วก็พักผ่อนนอนหลับให้มากกว่านี้อาจจะ
อืมคือแสดงว่าแม่หยุดแค่ตอนกินข้าว
ไม่ก็ไม่ได้หยุดนะเพราะว่าก็คือตั้งแล้วก็คือดู
รับโทรศัพท์มา
กินไปด้วย
อ๋อกินไปด้วยอ๋อเป็นเพื่อนหน้าจอ
ใช่
จริงๆพอดูอย่างเงี้ยด้วยอายุท่านเยอะแล้วมันมีผลต่อสุขภาพไหมครับหรือว่าทำให้เขาเรียกไงนะหรือว่าทำให้เขาความจำไม่ลืมหรือว่ายังไงมันมียังไงบ้าง
ใช่นะใช่นะใช่นะเพราะว่าปีนี้คุณแม่กำลังจะ90เอาตกใจละเซ่
ตกใจแล้วค่ะ
จริง
แต่สามารถกดแพลตฟอร์มได้หมดว่าเข้ายังไง
กดได้กดได้
ดูซับไตเติลหรือว่าแบบ
อ่านซับไตเติลก็คืออย่างซีรีส์จีนก็จะเป็นซับไตเติลภาษาอังกฤษภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ยเขาอ่านได้หมดใช่แล้วก็อย่างสมัยก่อนเป็นซีรีส์เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีซับไทยใช่ไหมแต่ว่าเขาจะจำได้ว่าคำนี้แปลว่าอะไรอะไรเงี้ยคือคนที่เป็นแฟนเกาหลีก็
ภาษาอังกฤษ
ค่ะ
น่าจะเข้าใจใช่ว่าแต่ว่าทุกวันนี้ถามว่ามีปัญหาสุขภาพไหมแต่ว่าคิดว่าข้อที่หนึ่งข้อดีก็คือว่าสมองเขาได้
จะเก็ตจะเก็ต
ได้
กระตุ้นตลอดเวลาใช่แล้วแต่อีกข้อหนึ่งที่เป็นห่วงก็คืออย่างเงี้ยค่ะหามรุ่งหามค่ำ
ข้อเสีย
เออตอนนี้คุณแม่เป็นติ่งใครบ้างคะ
<laughs> พี่เขาคือพูดเขาพูดมานี่ก็ไม่รู้เรื่องอะสิ
อ๋อพี่รัดเกล้าไม่ได้เป็นอยู่ในวงจร
ไม่ได้อยู่วงจรเราก็เป็นสายผู้ผลิตเราเป็นสายผู้ผลิต
สนับสนุนหลัก เออ
เขาเป็นสายผู้บริโภค
เออ เอ้ยจริงๆเคยถามแม่ไหมว่าเคยดูละครที่หนูแสดงไหมครับ
เอาจริงๆไหมเขาก็ดูบ้างใช้คำว่าดูบ้างนะ เขาดูบ้างเพราะว่าเขาก็จะแบบตอนนี้ลูกมีเรื่องอะไรออกอากาศอยู่บ้างเลยพอเราบอกเสร็จปุ๊บเขาก็แล้วก็เขาก็ดูบ้างไม่ดูบ้างนะ
เออ
เพราะว่าเขาเคยพูดว่าลูกอ่ะ อย่าเล่นละครเลยเพราะว่าลูกอ่ะไม่สวย
มันสะเทือนใจไหมคะ
ลูกออกกล้องแล้วอ่ะไม่สวยเนี่ยสงสารคนดูเราก็นึกในใจว่า คือมาตรฐานของแม่ถ้าแม่ไปเทียบกับ
เกาหลีที่แม่ดูอ่ะที่แม่ดู
เกาหลีที่แม่ดูอ่ะลูกก็คือแย่ไปเลยอะไรเงี้ยลูกก็เราไม่ได้สะเทือนใจค่ะก็คือ เราก็เฉยๆก็มันเป็นอาชีพเราอะเนาะก็อาจจะก็บังคับสงสารคุณผู้ชมนิดหน่อยอะไรเงี้ย
เออจริงๆพี่รักเก้าจะมีแนะนำไหมกับการที่ถ้าลูกจะให้คุณแม่วัยแบบว่าเกษียณดูซีรีส์ต้องยังไงบ้างหรือว่า
โอ้ย
หรือดูแล้วไม่มีประโยชน์ต่อวัยเขายังไงบ้าง
คือ เอาเป็นว่าอย่าบอกว่าแนะนำให้ต้องดูซีรีส์อะไรไม่จำเป็นนะคะเพียงแค่ว่า ให้ท่านได้ทำในสิ่งที่ท่านชอบไม่ว่างานอดิเรกของท่านน่ะจะคืออะไรถ้าถึงวัยที่ท่านเกษียณแล้วอ่ะสิ่งเหล่านั้นน่ะถ้าทำให้ท่านได้มีความสุขใจแล้วก็มีประโยชน์กับท่านน่ะอย่างเช่นว่าคุณแม่ดูแล้วก็คือสมองเขาจำแม่นมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะจำแม่นกว่าเราอีกนะจริงก็ให้ท่านทำไปแต่ว่าก็ดูแลนิดนึงเรื่องสุขภาพการ
อย่าให้เกินเลย
พักผ่อนแต่อันนี้ก็คือพูดไปเถอะก็ไม่มีผลนะคะ
เออ
เออ
ค่ะ
โอเคครับ
ไม่มีผลบางทีคือ ไม่ได้ยินลูกไปพูดอะไรก็คือไม่ได้ยินเพราะว่าโฟกัสอยู่
เออ อ๋อแสดงว่าอยู่ดีก็มีปัญหากับหูขึ้นมาเพราะลูกพูด
คือผู้สูงอายุเขาก็จะหูไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะคะแต่ว่าก็คือแม่ไปพูดใกล้ๆอะไรเงี้ยคือโฟกัสอินเข้าไปกับ สิ่งที่ดู
ทะลุจอละ
ทะลุจอสุด
ก็คือมีหงุดหงิดใส่ลูก
<laughs> ไม่ได้หงุดหงิดแต่ไม่ได้ยินคือตัดออกไปเลยมีบาเรียกันอยู่ก็คือไม่
เออ
จากแม่
ขอ
โอเคได้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ผมตกใจมาก